One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วไมลี่มาครับมาหามาแล้ว วันนี้แม่มีภารกิจ ในการมาเลือกเสื้อผ้าลูกที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย เอาไปขายพรุ่งนี้จะมีตลาดนัด สินค้ามือสองที่หมู่บ้านเราเนี่ยที่ในเมืองเราที่เราอยู่ แม่ก็ไปจองที่ไว้ <laughs> พูดภาษาเยอรมันไม่ได้แต่อยากเป็นแม่ค้าค่ะ
เออ ไว้ใส่ไม้ลี่มือ
ใช่อันนี้ไว้ใส่ไมลี่มือถุงมือของไมลี่ลูกแต่มันเล็กแล้วเนี้ย เนี่ยน่ารักเชียว
ไว้ใส่ไม้ลี่
ไมลี่มานั่งนี่มามานั่งช่วยหมามาเลือกของมาอันไหนนี่
ไว้ใส่ลี่ไว้ใส่ไม้ลี่มือ
ดูสิไมลี่ดูนี่ไมลี่ดูน่าสงสารมากเด็กไปโรงเรียนแค่สองวันไม่สบายซะแล้ว นะไมลี่ไม่สบายซะแล้ว วันจันทร์ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าต้องดูก่อนว่ามันเขาหายไหม นี่เก้าสิบสอง เก้าสิบสองไมลี่ใส่ได้ไหมเนี่ยยังใส่ได้ไหมลูกเนี่ย ไซส์เก้าสิบสองเนี่ย มาม่าจะเอาไปขายให้หมดเลยเนี่ยมาม่าแยกไซส์ก่อน
ใส่กางเกงไว้ไม้ลี่เข้าบ้านฟิลิปปุ้ยเอมมี่โนอา
ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ เอาบ้านปุ้ยไปดิอันนี้หนูใส่ได้ไหมเนี่ยน่ารักจังแต่นี่สำหรับ baby นะไหนลองยืนนี่ดูสิน่ารักเชียว ไม่เคยใส่เลยมั้งรู้สึกอันนี้ป้ามดซื้อให้นะเป็นกระต่าย
มามาซื้อ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้นะ
ให้
ไหนไม่รีไม่ได้ยืนให้หมามาดูสิ ยังใส่ได้ไหมเนี่ย แต่มันสำหรับ baby นะ น่าจะเก้าสิบสองไซส์นี้ เก้าสิบสอง มามาแยกเสื้อผ้าก่อนลูกอันนี้ไซส์อะไรเนี่ยแปดสิบ แปดสิบไปอยู่ด้วยกัน
อันนี้ไว้ใส่ไมลี่บาลง
เออ <laughs> ไว้ใส่
ไว้ไมลี่ดัง
เออ มานี่มานี่
ไว้ไมลี่ใส่
มานั่งนี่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 มานี่ไม่เคยใส่เลยอันเนี้ย
บาลงไปไหน
ไซส์อะไรเนี่ย
ไปไหน
ห้าถึงสิบสองเดือนไซส์แปดสิบเหมือนกัน
ไหนอะบาลงไปไหนเนี่ย
มาลองไหนอะลูก
นี่ไง
นี่ นี่สำหรับหน้าหนาว แปดสิบเนาะอันนี้แปดสิบ มาม่าแยกไซส์ก่อนพรุ่งนี้มาม่าจะเอาไปขายไม่รู้จะขายได้สักกี่บาทไหมลี่ แปดสิบหก แปดสิบหก เฮ้ยมันไม่มีซิปเหรอเนี่ย
ไมลี่ใส่มือไว้ไหมเลย
แปดสิบหก อันนี้แปดหก แปดสิบหกแปดสองแปดสองนี้แปดหกแปดหกไม่ใส่
นี่บาลง
ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ
บาลง
ไม่ใส่ได้แปดสิบแปดสิบ แปดหกสองหาย ก็ทำยังไงหาแล้วรองเท้าอะไรก็กินลงแล้วยังไม่ใส่ก็ยังไม่เอาไม่ใส่ก็ยังไม่
น่ารักไหมไม่ต้องใส่ยักษ์ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี มีน้ำเกลือของเล่นรองเท้าของพี่มั้ยเอาไม่ไม่ได้ไง มันไม่เอาส่วนต้องเก็บทิ้งก็มีเกี่ยวกับขายมาแล้ว ไม่ไม่ไม่
อะไรนี่ก็
ไม่ไม่
นี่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 ก็เป็นเป็นนี่ก็
ไม่โอ้ยไม่เคยเป็นจิงโจ้จิงโจ้น่ารักจิงโจ้เจ็ดสี่อย่างเงี้ยอะไรมากเนี่ยเชื่อเคยไปขายก่อน
อุ้ยยังยัง
ไม่เอาแต่ดูสิเข้าแล้ว แม่ก็มีงานคัดแยกเสื้อผ้านะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่า เราเสื้อผ้าไมลี่เนี่ยมันจะขายได้สักกี่บาท โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย แล้วแล้วก็มาถึง นี่เราจัดของเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้ป้าสัญญา
Mama, Alia.
อาริยาอาริยาไปไหนลูก
Carlotta tanzt oder nicht?
ไมลี่ยังขายอะไรไม่ได้เลย ไมลี่จะซื้อแล้วเหรอลูก ฮะ
Möchtest du das Buch haben?
อ๋อ ไมลี่โดน
Ein Tag im Kindergarten. Guck mal. Willst du mir das mal angucken? Weil sie ist gerade im Kindergarten gekommen. Guck mal, Schatz, hier. Kindergartenbuch. Guck mal, ein Tag im Kindergarten. Das ist, you can.
Nee, das ist es eben was anderes, die Kinder
Ja, ja. Guck mal.
andere Sprache.
Ja, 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 sie ist ja auch.
Wer spricht Arabisch? Und, nee, nee, ich, ja.
Nee, sie. So, ja, ja.
Spricht Arabisch und Muttersprache ist Französisch.
Ja.
Im Kindergarten ist.
Guck mal, Puzzlebuch. Ja, sowas haben wir schon.
Ja. Guck mal. Mit Indien und es ist alles wie neu.
Schatz, guck mal. Ja, ja, richtig, sehe ich schon.
Ja. Ich habe vier Kinder, aber trotzdem.
Ja, muss lesen.
ไมลี่ต้องอ่านให้หมาม้าฟังนะ
Miley,
ฮะ ไมลี่ ต้องอ่านให้หมาม้าฟัง
das haben. Guck mal, möchtest du auch ein Puzzlebuch haben?
นะลูก
Ein Zoo-Puzzlebuch? Oh, nee.
ไมลี่
Oh. <laughs>
Eier weinen.
Miley auch weinen, ja.
ไมลี่ ไว้นิด
Miley auch weinen. Miley hat eine Lokomotive.
อือหือ ไมลี่ไปได้มาจากไหนคะอันนั้นน่ะ หือ
Lokomotive.
Lokomotive, genau. Ein Zug hast du da, ne?
ขอดู
Einen ganzen Zug.
ไมลี่ขายขายได้กี่บาทเนี่ย ซื้อเยอะจังเลยอ่ะ ฮะ ไมลี่ขายได้ไม่กี่อย่าง แต่ว่าไปอุดหนุนร้านอื่นเขาเยอะเลย
Das geht nicht, mein Schatz. Guck mal, das ist nur zum Anhängen.
เออ
Guck mal, hier kannst du die Lok abhängen. Dann fährt die Lok alleine. So, guck. <laughs> Da fährt die Lok alleine.
But she can win more than one euro, two, three euro is okay.
Yes. It's, uh, it's good. Yeah, business.
Okay, maybe you can you can buy some more.
The next Flohmarkt, we, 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 we get in four euros.
Okay.
Hallo?
Hello?
Muss ich mal ein bisschen sauber machen vorher. Sag mal.
Huh?
Was gibt hier nachgefahren?
<laughs> Nein.
Na,
Just put in Twitter and bring.
Wollt ihr das auch verkaufen?
แล้วเราเราเรากลับมาถึงบ้านแล้ว นับตังค์ได้ แต่แดงจ่ายได้ ยี่สิบเจ็ดยูโร ยี่สิบเจ็ดยูโร น่าเอ็นดูมากเลย เนี่ย ยี่สิบเจ็ดยูโร เป็นเงินเท่าไหร่เอาสามสิบหกคูณ หืม หิวข้าวมากเลย คุณ What you cooking for me?
Ja, hier. Hier.
เออ มาถึงก็หิวข้าวค่ะ เริ่มให้คุณผู้ชายติดเตา grill อาหารปิ้งย่าง อาหารประจำชาติ นี่วิธีการ grill เออเขาต้องเอาน้ำมันลูบไปก่อน
Oil.
เออเอาน้ำมันทาไปก่อน
Gut für den Meat, ne? Gut für das Fleisch.
อืม อืม
Klebt das da nicht fest. Oder die Bratwürstchen werden schön knusprig dadurch. Mhm.
อืม โอเค ส่วนไมลี่มาถึงก็เล่นค่ะ เล่นของเล่น โอ้ เป็นคุณหมอ ไมลี่เป็นคุณ หมอเหรอคะ
Andersrum auch, den, den Rücken auch abhören.
เออ ไมลี่เป็นคุณหมอตรวจคนไข้
Andersrum, den Modisch.
อืม นี่คุณป้าซอนย่า นะ ไม ลี่
Musst du mal so hinsetzen. Andere Seite auch. Guck mal, einer nimmt den Modisch hinten auch. Modisch muss hin.
โอ้ คุณหมอไมลี่กำลังตรวจตรวจไข้อยู่
Andere Seite auch. Hier. Kannst du was hören? Ist Modisch gesund?
Hinlegen. Yum, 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 yum,
อืม
Dann sind wir ja gleich zu euch gefahren.
yum.
Jam, jam, jam. Schmeckt gut.
อืม
Warte mal, er hat ja schon geküsst.
Yum, yum, yum.
อืม
Oh, heiß.
Saté ist auf dem Grill noch.
โอเค
Das ist besser. Hier erst im
อืม ไมลี่กินอะไร กินไส้กรอกย่าง
So, schmeckt gut, ne?
อืม อร่อยไหม
Mm.
อร่อย โอเค
วันนี้มารีจำ flohmarkt กัน
โอเค วันนี้ไปไมลี่ไปขายของที่ Flohmarkt นะ
So, komm her, die machen wir erstmal weg, die Pelle, die ist Eier.
อืม ขายได้กี่บาทอ่ะ ขายได้ไหมอ่ะหรือไมลี่เอาตังค์ไปซื้อของเล่นหมดเลย
Saté, äh, mm.
อืม
Hier, das ist gut.
อื ม
Sie hat Hunger.
Ja,
Hunger, ne?
ลุงไมเคิลหิวมาก
ja.
Also, Hunger. Hungry, ne?
หิวมาก อย่า
Time. Der Wolf.
Yum, yum.
กินแล้วนู่น
Ja, der ist der Wolf.
อื ม
So.
หิวกันมากเลยวันนี้แม่ไม่ได้ตำส้มตำอ่ะ โอเคไมลี่สาชุด
Mm,
ชุส
mm.